ใช่ค่ะ วันนี้ก็มาเปิดตัวเรือนนารายณ์ทรงสุบรรณค่ะ ของ Beauty James ก็ประดับด้วยทองแล้วก็เพชรมากมาย น่าจะเป็นการเดินแบบที่แบบว่ามีเพชรมูลค่ามากอยู่บนตัว
เออ
<laughs> มากที่สุด
ชุดที่เราใส่นี่ก็อลังพอสมควร
ค่ะ ค่ะ คือตอนแรกเห็นชุดก็แบบอุ้ยชุดหางยาวอลัง แต่พอเจอเพชรเข้าไปชุด drop ไปเลย
เออและชุดนี้แพงมูลค่าแพงไหมฮะกี้สำหรับชุดที่ใส่อยู่
กี้ไม่ทราบอะแต่ว่าก็น่าจะหลายล้านอยู่อะเพราะว่าแค่แบบแหวนอย่างงี้ก็หลายแสนแล้วเนาะก็เลย
เลงๆสักชุดไหมฮะกี้
โอ้ยไม่น่าจะไหวค่ะ <laughs> ค่ะ
เอ้า หันมามองฉัน
ทุกคน blank ทุกคน blank
อ้าวถามเรื่องไปทำบุญกับ
คือเจอประกายเพชรจนแบบ
เออ
เออตกใจ
blank ไปเลย
ยิ้มแย้มยิ้มแย้ม
ชวนกันไปทำบุญเนาะ
อะไรนะคะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ก็ มีโอกาสได้ไป ทำบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าว่างก็ไปด้วยกันนะคะใช่
ถือเคสไหมคะถวายระฆัง
เออทำไมต้องถวายระฆังคู่ฮะ
หนูไม่ทราบเหมือนกันพี่ป๊อกชวนไปใช่ ปกติหนูจะไม่ค่อยแบบว่ามีความรู้ทางด้านนี้สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า
เหมือนถือเคสแบบโด่งดังอะไรอย่างเงี้ย
มีใครแนะนำไปหรือยังไงไหมฮะที่ไปทำ
ที่ไม่รู้เหมือนกันว่าปกติเขาไปทำแบบเพื่ออะไรอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็แค่ว่าเออเราอยากไปทำบุญเราก็อยากเข้าวัดบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปไม่ได้คิดว่าแบบต้องได้อะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือเมื่อวานเหรอครับ
จริงๆทริปนี้ใครชวนหรือว่าไง
เอาไปมาอาทิตย์ที่แล้วค่ะพี่ป๊อกชวนค่ะใช่
จริงๆเขาสายบุญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่เขาทำบุญบ้านเขาค่อนข้างทำบุญบ่อย ใช่ ถ้าเราไปไหนได้ด้วยเราก็จะไปด้วยค่ะ เอาตามสะดวกกระจาย
จบป่ะวันไทย
เอาแบบ
ค่ะ
จริงๆ ถ้ามีโอกาสก็อยากไปอีกใช่ไหมกี้
ใช่ถ้ามีโอกาสก็อยากไปอีกนะคะ คือถ้าเราว่างเราสะดวกกายและใจแล้วก็อยากไปเมื่อไหร่ก็ไปไม่ต้องซีเรียสมาก
กับป๊อกนี่ดูจะขัดกันลุกนะฮะชอบทำวัดเข้าวัดทำบุญเลยเหรอ
อาจจะด้วยที่บ้านเขา แบบ
ปลูกฝังมา
ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบสวดมนต์ทุกวัน แบบไปทำบุญบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแนวแนวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็เลยชักชวนเราสายบุญชักชวนเรามากกว่า
ใส่บุญใส่บุญ
ใช่ใช่ใช่ปกติคนอาจจะคิดว่ากี้ชวนพี่ป๊อกเนาะเพราะว่าหน้ากี้ดูแบบว่าหวานๆน่าจะเข้าวัดเข้าวาเปล่าเลยค่ะ
แล้วกี้ใส่บุญมากขึ้นไหมคะ
ก็มากขึ้นนะมากขึ้นด้วยความที่เราเป็นลูกครึ่งด้วยแหละคือคุณพ่อก็เป็นคริสต์คุณแม่ก็เป็น พุทธพอมันผสมผสมอะมันก็ไม่ค่อยได้ไปสักเท่าไหร่ <laughs> ใช่
ไม่ได้ไปทั้ง
ตัวกี้เองอ่ะนับถือ
คือ
โบสถ์ไม่ได้ไปทั้งวัด
ศาสนา
ไม่ค่อย
กี้
ไม่ได้ไปทั้งโบสถ์ไม่ได้ไปทั้งวัดแต่ส่วนมากเราจะทำบุญกับการเหมือนแบบไปช่วยคนที่ด้อยโอกาส
ช่วย
น้องๆตามโรงเรียนหรือตามอะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นไปทางนั้นมากกว่าใช่
สายนั้นมากกว่า
แต่ว่าเข้าวัดเข้าโบสถ์อาจจะไม่ค่อยทักเท่าไหร่
จริงๆเวลาเข้าไปอย่างนี้ขัดเขินไหมหรือว่าต้องบทสวดมนต์อะไรเงี้ย
<laughs> ค่ะ ก็ ไม่ค่อยเขินแต่ว่าต้องสวดตามพี่ป๊อก <laughs> เพราะว่าสวดไม่เป็น <laughs> ค่ะ
เองต้องไปหาหนังสือธรรมะมาอ่านเพิ่มเมื่อกี้
ก็จะมีแบบบางวัดที่เขามีแบบกระดาษมาให้เราแล้วอะไรเงี้ยเราก็สวดตามขนาดมีกระดาษนะบางทียังผิดผิดถูกถูกเลยแต่ว่าทำด้วยใจอ่ะ
อ่านเลยฮะ
เป็นไรใช่มันอยู่ที่ใจใช่ค่ะ
พี่กี้อีกเรื่องหนึ่งอ่ะพี่ป๊อกช่วงนี้งานหนักหรือเปล่าเห็นมีคนไปแซวในจีว่าเอ้ยทำไมดูโทรม
ใช่พี่ป๊อกงานหนักมากช่วงนี้อาจจะด้วยที่เขาทำงานหลายอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นทำเพลงช่วยงานที่บ้านของครอบครัวแล้วก็มีถ่าย Pocky on the Run ด้วยกันแล้วก็ถ่ายละครอีกมันก็เลยค่อนข้างหลายงานรวมๆกันนะคะ
ทำให้โทรมไปด้วยเหรอฮะ
ดูแลเขาบ้างไหมคะ
อะไรนะคะ
เลยทำให้โทรมไป
โทรไปดู
ใช่นอนดึกตื่นเช้ามันก็เลยค่อนข้างแบบว่าทำให้ร่างกายเสื่อมโทรมได้
เราช่วยดูแลไงฮะ
ต้องพาเขาไปดูแลเรียกความหล่อ
มัน
เราช่วย
นิดนึง
ปกติค่ะเราทำงานเราก็โทรม
ดูแลไง
<laughs> เรามันเป็นช่วงเนาะช่วงที่มันทำทุกวันน่ะมันก็ลำบากแหละมันก็ทำอะไรไม่ได้
มีช่วยดูแลไงไหมฮะ
<laughs> แต่ว่า
มีพาไปนวดหน้าอะไรอย่างงี้ไหม
เห็นว่ามีนวดหน้าให้ตลอดเลย
โอ้ยมันเช้า7 เช้า4 ทุ่มมันไม่มีร้านไหนเขาเปิดนวด <laughs> ก็เลยต้อง
พี่ก็เลยนวดให้
ไม่นวดไม่เป็น
<laughs>
แต่อย่างคุณแม่เขามีร้านไม่ใช่เหรอครับร้านคุณแม่มีร้าน
แต่ว่ามัน4 ทุ่มมันปิดแล้วอ่ะมันไม่มีใช่มันไม่มีที่ให้ไปอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อย่างนี้เป็นห่วงเขาไหมให้พักบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องลุยงานหนัก
คืออาจจะด้วยความที่เราทำงานตั้งแต่เด็กเรารู้สึกว่าแบบมันไม่ได้หนักขนาดนั้นน่ะ ถ้าเราไหวเขาก็ต้องไหวเพราะฉะนั้นมันกับแค่ทำงานทุกวันเป็นระยะเวลา2-3 อาทิตย์แล้วก็มีพักแล้วกลับมาทำใหม่มันไม่ได้หนักขนาดที่แบบว่าจะต้องโอ๋ขนาดนั้นนะคะ
หลายคนอาจจะเห็นมองว่าเอ๊ะเธอต้องมานั่งทำงานขนาดนั้นทั้งที่แบบครอบครัวก็สามารถ support ได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ หนูว่าเขาก็หนูว่าทุกคนก็คงอยากจะทำอะไรด้วยตัวเองมากกว่าเนาะมันภูมิใจมากกว่าแล้วก็มันทำให้เรามีคุณค่ามากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นอะไรที่เราสามารถทำเองได้ช่วยเหลือทางครอบครัวได้ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ
อืม อืม เหมือนป๊อกเขาเคยบอกว่าเขาไม่เคยขอเงินครอบครัวใช้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
และเราภูมิใจไหมกี้เออ
ด้วยความเกรงใจก็ดีนะคะเพราะว่าเขาก็บอกว่าค่าเล่าเรียนที่ไปเมืองนอกมามันก็เยอะพอแล้วแล้วก็ถึงเวลาที่เขาที่จะต้องแบบตอบแทนบุญคุณ
อืม
คุณพ่อคุณแม่
เขาก็เลย
ค่ะ เขาก็เลยทำงานเองดูแลตัวเองค่ะ
ดูแลตัวเอง อืม